สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 เวลา 10:05 น.นะครับ มาทดสอบระบบน้ำ โซลาร์เซลล์ 3 แผง 750 วัตต์ submerse นะครับ ตัวนิ้วครึ่ง แล้วก็หอยโข่ง ตัว 2 นิ้วนะครับ 750 วัตต์นะครับ สลับกันใช้โดยใช้แผงชุดเดียวนะครับ เรามาดู ตอนนี้ขึ้นมาที่ข้างบนแล้ว นะครับ ในโซนข้างบนก็จะสามารถดูวิวได้นะครับ บ้านหลังสวยนะครับนู้นอยู่ไกลๆบ้านหลังสวยนะครับ มีบ้านสวยบ้านสวนอย่างสวยเลย มีที่นาครับ เป็นโคกหนองนาอย่างดีเลยครับสระเลข8 infinity แล้วก็มีสระสี่เหลี่ยมอยู่ทางนู้นอีกครับลูกหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะเป็นโคกหนองนาโมเดลที่สมบูรณ์แบบ นะครับ ตัวนี้เป็น แผง โซลาร์เซลล์นะครับ ที่เป็นหลังคาไปในตัวนะครับ สุดยอดมากเลยครับ เยี่ยมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนสระเลข8นะครับ ท่อน้ำลงไปนะครับ แล้วก็มีถัง ท่อดูดน้ำ เป็นลูกลอยนะครับ ลูกลอยใช้ถังน้ำยา แอร์นะครับ2ถังนะครับ เป็นลูกลอย สำหรับหัวกะโหลกนะครับ นี่ครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ เห็นไหมครับ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ถัง เราจะไปดูที่ถังนะครับ ไปดูที่ถังครับ ตัวนี้เป็นตู้ล่างเป็น หอยโข่งนะครับตู้ล่างหอยโข่ง ตู้บนจะเป็น submerse ครับตู้บนเป็น submerse ตอนนี้เราเปิด submerse อยู่เดี๋ยวเราจะปิด submerse แล้วลอง เปิดหอยโข่งดูนะครับแล้วก็สลับตัวนี้ลง มาข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะเริ่ม run เครื่องนะครับ ตอนนี้ไฟได้92กว่าๆนะครับ แดด แทบไม่มีครับไม่มีแดดมีแค่แสงนิดหน่อย มีแค่แสงนิดหน่อย แต่ปั๊มก็ยังทำงานนะครับ ปั๊มทำงานอยู่นะครับ สังเกตเสียงปั๊มนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ92ปั๊มทำงานอยู่นะครับ เรามาดูว่าน้ำขึ้นหรือเปล่านะครับ น้ำขึ้นหรือเปล่านะครับเปิด เนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะแรงดันมันต่ำนะครับ พอแรงดันต่ำก็เลยน้ำขึ้นมาเบาหน่อยนะครับ เพราะแรงดันน้ำมันต่ำเราปิดวาล์วก่อน เราปิดวาล์วเพื่อให้ท่อ2นิ้ว ส่งมาเข้าท่อนิ้วครึ่ง แล้วก็ส่งมา ท่อ4หุน จาก6หุนมาลดเป็น4หุนนะครับ รอว่าน้ำจะมาหรือเปล่าแดดไม่มีมีแต่ฝนนะครับ ดูว่าน้ำจะขึ้นหรือเปล่านะครับที่ปลายท่อนะครับปลายท่อ4หุน ช่างเตี้ยโมดิฟายนะครับ เพราะช่างเตี้ยหมวกแดง เดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นไหม กำลังเร่งอยู่นะครับเร่ง speed เลยครับ แรงดันแค่92เองนะครับ แรงดันแค่92เอง ดูครับ ฝนตกด้วย
ฝนตกยังเปิดได้
สปริงเกอร์ก็ทำงานด้วยนะครับ ฟ้าปิดนะครับฟ้าปิดฝนตก พายุเข้าครับ แต่สปริงเกอร์ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ไม่เยอะหัวแค่นั้นเอง ระบบปั๊มสุดยอดครับ ฮันดูโร่750หอยโข่งนะครับ สุดยอดสุดยอด ไอเดียดีมากครับทำเป็นหลังคา มีที่นั่ง ตู้สองตู้สบายบือ